ซั๊วะขนมจีนตีนไก่พี่น้อง โอ้โห มาครบสูตรเลยวันนี้ ผักเต็มถาด แซ้ปๆ อีกแล้ว ขนมจีนเส้นใหญ่ๆ ยี่ห้อนี่พี่น้อง ขนมจีนเวียดนามจ้ะ ขนมจีนมีขายในสวีเดนนะพี่น้องจ๋า ขายตามร้านเอเชียน่ะค่ะ Kwang ตุ้งฮ่องเต้ ตีนมันใหญ่มาก <laughs> สองตีนเต็มปาก เด้งเด้ง เปื่อยเปื่อย ฟินเวอร์ ปลาร้าหลานย่าด้วยค่ะ ฝากไว้นะคะ ไม่หวานไม่เค็มไม่คาวส่งทั่วไทยมีปลายทาง โปรโมชั่น 3 ขวด 100 บาท 12 ขวด 399 พี่น้อง จุกจุกกินจุกจุกกันไปเลย ทำได้หลายเมนูปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มะเขือเทศ กินเยอะๆ ผิวสวย อร่อยมะเขือเทศ บางคนกินส้มตำไม่กินมะเขือเทศ มะละกอกรอบมาก มะละกอฮอลแลนด์ เผ็ด ข้างหลังเนี่ยของเต็มเลยพี่น้อง ป้า kwang แพ็คของ กำลังจะย้ายจ้ะ ตอนนี้ยังย้ายไม่ได้เพราะว่า เจ้าของบ้านหลังเก่าเขามีข้อตกลงกับประกันบ้านนะคะ เขาจะหมดสัญญากัน ก็ต้องรอสัญญาของเขาหมด วันที่ 6 เดือนหน้าจ้ะ ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ถึงจะได้ย้าย ป้า kwang ก็เก็บของคอย เพราะว่าตอนนี้ป้า kwang ยังไม่ได้กุญแจบ้านนะคะ กุญแจบ้านอยู่เจ้าของคนเก่า เจ้าของคนเก่ารอให้หมดสัญญาประกันบ้านนะคะ เขามีสัญญาข้อตกลงกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังเคลียร์ไม่จบค่ะ ช่วงนี้ป้า kwang ก็เก็บของคอย ของเยอะมาก แล้วก็เกลื่อนเลยนะพี่น้อง <laughs> หลังกล้องนี่ ช่วงเก็บของค่ะ ทิ้งก็เยอะ เหนื่อยเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา แซ่บมาก